ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุ มังงะ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายไฮสคูล DxD เล่มที่ 15 นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับณเมืองหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ อาซาเซลอยู่ในดินแดนของฝ่ายคาเมลาของแวมไพร์ เป็นเมืองปราสาทของฝ่ายคาเมลา ซึ่งตัวคุณจะสามารถเรียกได้ว่ามันเป็นศูนย์กลางของพวกเขา ฝ่ายแวมไพร์แห่งคาเมลาอาศัยอยู่ที่นี่ เปลี่ยนที่เชื่อกันว่าแวมไพร์ชื่นชอบและอาศัยอยู่ในอาคาร ที่มีรูปทรงของยุคกลางของยุคโป ซึ่งเป็นวิธีคิดที่ล้าสมัยมาก แต่นั่นไม่ใช่ความจริงซะทีเดียว เมืองนี้มีอาคารแบบสมัยใหม่ที่สร้างขึ้นมารอบปราสาทของคาเมลา ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพวกเขาเอง บ้านของพลเรือนในเขตที่อยู่อาศัยล้วนเป็นบ้านของสมัยใหม่เช่นกัน แม้ว่าดูเหมือนว่าแวมไพร์บริสุทธิ์ซึ่งเป็นคนสำคัญของที่นี่จะอาศัยอยู่ในปราสาทที่เก่าแก่และใหญ่โต เห็นได้ชัดว่าอาคารทุกหลังมีหน้าต่างน้อยราวกับว่าพวกเขากำลังปฏิเสธแสงแดด ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเหล่าแวมไพร์ และแม้ว่าจะมีหน้าต่างก็ตาม พวกเขาก็จะมีหน้าต่างปิดเอาไว้ หมอกหนาๆแบบนี้ แสงแดดก็ยังส่องไปไม่ถึงเมืองนี้เลย แม้แต่ในตอนกลางวัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดี แวมไพร์ซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยในยามค่ำคืนกำลังหลับนอนอยู่ในขณะนี้ มีคนสัญจรไปมาในตอนเที่ยง อย่างไรก็ตาม พวกเขาสวมเสื้อผ้าหนาทึบเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังของพวกเขาถูกเปิดเผย ถึงจะมีหมอกแต่ก็กลัวแสงแดด มีแม้กระทั่งผู้ที่เดินทางไปโดยรถยนต์ สิ่งของที่บรรทุกโดยผู้คน และใช้สำหรับอุปกรณ์ของเมืองนั้น ไม่ต่างกับสิ่งของในโลกมนุษย์ ต้องเป็นเพราะพลเรือนส่วนใหญ่ที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน เราสามารถพูดได้ว่ามันคล้ายคลึงกับปีศาจที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ที่อาศัยอยู่ในยมโลก หมอกที่ตัวของอาซาเซลได้หมายถึง คือความสามารถของแวมไพร์ แวมไพร์สามารถควบคุมหมอกได้ หากเป็นแวมไพร์ระดับสูง เขาจะสามารถสร้างหมอกที่สามารถปกคลุมเมืองเดียวได้ด้วยตัวของเขาเอง หมอกถูกใช้เพื่อทำหน้าที่ เป็นเกราะป้องกันและค้นหาศัตรู มันอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติมากเท่ากับหมอกของจอร์จผู้ใช้หมอกจากกลุ่มของโจโฉ อย่างไรก็ตาม แวมไพร์ได้สามารถปกคลุมเมืองนี้ ทั้งเมืองได้โดยใช้หมอก จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ ตัวของอาซาเซลเข้ามาที่นี่คนเดียว หลังจากที่แยกทางกับลีอาร์ตสถานที่ตั้งอยู่ในเขตภูเขา ที่มีกำแพงกั้นขวาง และสถานที่ที่แยกจากโลกมนุษย์นั่นคือสถานที่นี้ อย่างไรก็ตาม ภูมิภาคหลักที่ฝ่ายเตเวสใช้นั้น อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ แม้ว่าจะดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายได้สร้างเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างกันและกัน อากาศที่ตัวของอาซาเซลได้หายใจออก ก็เป็นสีขาวเช่นกัน โรมาเนียเป็นประเทศที่มีฤดูกาลเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับประเทศญี่ปุ่น หากเพิ่งได้กลายเป็นฤดูหนาวในประเทศญี่ปุ่น ก็เช่นเดียวกัน ที่นี่ก็เป็นฤดูหนาวเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ประเทศนี้มีอากาศที่หนาวเย็นกว่าประเทศญี่ปุ่น ด้วยอุณหภูมิระดับนี้คงไม่แปลก หากจะมีสถานที่ที่มีหิมะตก ที่นี่เหตุผลที่อาซาเซลได้ชมวิวอย่างสบายๆแบบนี้ก็คือ ในขณะที่อาซาเซลกำลังชมวิว ตัวเขาได้พูดว่าแน่นอนว่ามันน่าเบื่อ อาซาเซลพูดกับตนเอง ตัวเขาอยู่ในร้านกาแฟ อาซาเซลเขาได้เจอคาเฟ่ที่หายากที่เปิดตอนเที่ยงพอดี อาซาเซลก็เลยนั่งดื่มชา ที่ระเบียงชั้นสองแบบนี้ ถึงตัวของอาซาเซลจะบอกว่าชาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลือด มันเป็นชาดำที่มีรสชาติที่เข้มข้น ที่แม้แต่แวมไพร์ก็ยังชื่นชอบ ว่ากันว่ายิ่งสายเลือดของแวมไพร์มีความหนาแน่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีรสชาติที่แตกต่างจากมนุษย์มากเท่านั้น เลือดบริสุทธิ์โดยพื้นฐานแล้ว ไม่สามารถรับอะไรเข้าไปนอกจากเลือด คนที่ดื่มชาดำจะต้องเป็นคนที่เปลี่ยนจากการเป็นมนุษย์ ความจริงคืออาซาเซลขอพบคามิลล่าเอง ซึ่งเป็นฝ่ายราชนีแห่งคามิลล่า แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะที่ไม่ดีที่ราชนีจะอยู่ระหว่างการประชุม ดูเหมือนว่าจะยืดเยื้อมาระยะหนึ่งแล้ว และหลายวันผ่านไปตั้งแต่ที่อาซาเซลมาที่นี่ พวกเขาก็ต้อนรับอาซาเซลด้วยการดูแลแบบ VIP ที่ปราสาท แต่อาซาเซลเขารู้สึกเบื่อมากที่ลงมาเมืองนี้ เป็นมุมมองที่ไม่น่าดูสำหรับตัวอาซาเซลที่เป็นคนโรคจิตที่ทำตัวเป็นคนที่ไม่มีอะไรทำตั้งแต่ที่เขามาที่นี่หลังจากการประกาศครั้งใหญ่ต่อหน้าอิเซและคนอื่นๆ ดูเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวภายในฝ่ายของเตเปสฝ่ายคาเมลาจะต้องทำการตอบโต้พวกเขา พวกแวมไพร์ต้องการประชุมกับอาซาเซลหลังจากนั้น ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่สนใจอาซาเซล คนที่นั่งห่างจากอาซาเซลในตอนนี้ เป็นคนที่จับตามองอาซาเซลอยู่แน่ๆ เขาได้ปล่อยบรรยากาศแบบนั้นออกมา เป็นไปได้มากว่าฝ่ายคามิลล่าต้องการไพ่ตายทั้งหมดอยู่ในมือของเธอ เพื่อที่เธอจะได้ใช้มันเมื่อถึงเวลา อาซาเซลไม่เคยคิดเลยว่าราชินีแวมไพร์จะยอมให้ทูตพิเศษของเธอพูดตามที่เธอชอบมากๆ และมาทิ้งตัวของเขาเอาไว้แบบนี้ เมื่อตัวเขาเข้ามาในประเทศนี้ ให้ตายสิ ตัวของอาซาเซลเขารู้สึกทึ่งแน่ๆว่าแวมไพร์ทำตัวน่าภาคภูมิใจขนาดไหน อาซาเซลก็ได้ถอนหายใจ พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่สามารถรับรู้อะไรได้ จากนั้นอาซาเซลก็สูญเสียคนที่คอยจับตาดูเขาอยู่ เมื่อเขาได้เหลียวไปมอง คนที่จับตามองอยู่ ก็ได้ฟุบลงกับโต๊ะ และเขาได้พูดออกมาหลังจากที่ถอนหายใจอีกครั้ง เฮ้อ ให้ตายเถอะ นายต้องการอะไรจากฉัน หลังจากมาที่นี่จนสุดทางแล้ว วาลี คนที่เข้ามาใกล้โต๊ะของอาซาเซลคือวาลีนั่นเอง จากนั้นเขาได้กล่าวว่า ฉันสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวที่ฉันคุ้นเคย เมื่อเข้ามาไกลๆ ชายคนนี้ได้ปรากฏตัวพร้อมกับผู้นำ บิโค อาเธอร์ และเฟนเรลมาด้วย จากนั้นได้มีคนกล่าวว่า ยะฮ่าฮ่า ผู้ว่าการ หรือตอนนี้ฉันควรจะเรียกคุณว่าผู้อำนวยการดีล่ะ พอได้ยินแบบนั้นอาซาเซลก็ตอบว่า ตัวของนายไม่เคยเปลี่ยนไปเลยบิโค นายทำให้เขานอนหลับไปหรือเปล่า เมื่ออาซาเซลได้มองไปยังผู้ชายที่จ้องมองเขาอย่างมีความหมาย เจ้าลิงแสนสนก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เขาต้องทำให้ผู้ชายคนนั้น ได้นอนหลับไป เพราะเซนจูสึประเภทหนึ่งแน่ๆ เหตุผลที่คนเหล่านี้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระภายในหมอกนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าพวกเขาแข็งแกร่งในการแอบเข้ามา อย่างไรก็ตาม กลุ่มของวาลีก็เป็นกลุ่มคน ที่ปรากฏตัวในเวลาและสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง และยังเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่ไม่ถูกองค์กรใดๆจับต้องได้ แล้วจากนั้นอาซาเซลก็ได้ถามไปอีกว่า แล้วนายมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า เมื่ออาซาเซลได้ถามไป คนกลุ่มนี้ก็นั่งลงและเริ่มพูดคุยกัน ใช่ มันเกี่ยวกับมังกรปีศาจ สิ่งที่วาลีเริ่มพูดถึงเกี่ยวกับมังกรปีศาจที่คนเหล่านั้นได้พบเจอมา อาซาเซลจึงได้ถามวาลี หลังจากได้ยินเรื่องเหล่านั้นทั้งหมด อาซาเซลได้ถามว่า แล้วอาซีดาฮากาแข็งแกร่งหรือไม่ ในขณะที่ดื่มชา วาลีจึงได้ยิ้มออกมาก่อนที่เขาจะตอบ ดูเหมือนว่าเขาจะสนุกสนานมากกว่าพลูโตเป็นอย่างน้อย ดังนั้นมังกรปีศาจอาซีดาฮากาจึงแข็งแกร่งยิ่งกว่าดาวพลูโตเป็นอย่างน้อย จากนั้นปีโคก็เลยพูดต่อ แต่เขาแข็งแกร่ง มังกรบ้านั้นต่างหาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดในบรรดามังกรทั้งหมดที่ฉันเคยต่อสู้มา ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าคู่ต่อสู้ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ ถ้าจากบีโค อาเธอร์ก็เลยบอกว่า แม้แต่แกนเดลก็ดูแข็งแกร่งเช่นกัน อาเธอร์ก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นนั้น เนื่องจากคนเหล่านี้ที่เดินทางไปทั่วโลกเพื่อตามหาศัตรูที่แข็งแกร่งกำลังพูดแบบนี้ ดังนั้นจึงสามารถระบุได้ว่าความแข็งแกร่งของมังกรเหล่านั้นมันน่าทึ่งมาก พอได้ฟังเรื่องราวของกลุ่มวาลี่แล้ว อาซาเซลก็บอกว่าปีศาจหนุ่มของเราก็ต่อสู้อย่างหนักหน่วงเกินคาดเช่นกัน การที่คนเหล่านั้นได้เติบโตขึ้นอย่างผิดปกติ มีการต่อสู้อย่างหนัก ค่อนข้างที่จะเป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย พอได้ยินแบบนั้นวาลีก็ได้รู้สึกคิ้วขมวด ก่อนที่จะถามออกมาว่า อย่างที่ฉันได้คาดเอาไว้ การฟื้นคืนชีพของอาซีดาฮากา เป็นเพราะจอกศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ที่เปลี่ยนชีวิตใช่ไหม เป็นไปได้ไหมที่จะชุบชีวิตคนตาย มันเป็นธรรมดาที่จะมีข้อสงสัยเช่นนั้น ใช่ นั่นเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับจอกศักดิ์สิทธิ์อย่างชัดเจน จอกศักดิ์สิทธิ์นั้นคือลองกิโนตที่สามารถเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของชีวิตได้ ไม่มีข้อผิดพลาดที่คนชั้นนำในกลุ่มของคามิลาทำให้เกิดความวุ่นวายเนื่องจากเรื่องนี้ และหลังจากนั้นอาซาเซลก็เลยบอกว่าตำแหน่งของดวงวิญญาณ และสถานที่ที่พวกเขาจะไปนั้น มันแตกต่างกันไปในแต่ละศาสนา เช่นเดียวกับความหมายและวิธีการที่จัดการกับดวงวิญญาณเหล่านั้น แต่การฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์นั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ตามปกติ แม้แต่อิเซที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาราวกับว่าปาฏิหาริย์ก็สูญเสียร่างเดิมไป และต้องได้รับร่างใหม่ เมื่อดวงวิญญาณของคุณได้จากไป ตัวของคุณก็จะไม่สามารถกลับเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างง่ายดายขนาดนั้น นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากสำหรับดวงวิญญาณที่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ และชะตากรรมของตนหลังจากออกมาจากร่าง แม้ว่ามันจะเป็นคนละเรื่องกัน หากว่าคุณมีเทคนิคความสามารถ และการดำรงอยู่ที่คุณสามารถทำบางสิ่งบางอย่างด้วยจิตวิญญาณของคุณได้ และอีกครั้งมีการฟื้นคืนชีพโดยใช้ระบบกลับชาติมาเกิดของปีศาจและนางฟ้า ทั้งสองฝ่ายก็มีเงื่อนไขที่ว่า คนที่จะกลับมาเกิดใหม่ต้องอยู่ในสภาพที่เพิ่งจะตาย หลังจากนั้นวาลีจึงได้หลีตาลงพร้อมกับกล่าวว่ามังกรปีศาจแตกต่างออกไปงั้นหรอ พวกเขาแข็งแกร่งมาก อาซาเซลได้พูดออกมา พร้อมกับตักน้ำตาหนึ่งช้อนขึ้นมา แล้วได้บอกว่าวิถาที่ถูกวิญญาณของตัวเขาหั่นเป็นชิ้นๆสามารถฟื้นคืนชีพได้ เดาว่าถ้าคุณมีแมลงที่เจริญรุ่งเรืองที่เรียกว่าลองกินโนตที่พระเจ้าทิ้งเอาไว้ในพระคัมภีร์แล้วล่ะก็ หลังจากที่ฟังมาจนถึงจุดนี้ วาลีก็เลยกล่าวว่า และคุณก็สามารถพูดได้ว่ามันอยู่ในระดับที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากว่าเป็นสายพันธุ์ย่อยของบาลัดเบเกอร์ อาซาเซลได้พยักหน้าตามคำพูดของวาลี และต่อจากอาซาเซลก็คือบีโค ที่พูดออกมาในขณะที่จับคาง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าฝ่ายแวมไพร์มีจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับคาออสปีเจตใช่หรือไม่ หลังจากได้ฟังความคิดเห็นแบบนั้น ใครๆก็คิดว่ามันไม่แปลก หากฝ่ายคามิลลารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของฝ่ายเตเปสล่วงหน้า พวกเขาต้องคิดว่าการใช้แกดเปอร์ที่มีความเกี่ยวข้อง กับวาเลอรีเตเปสซึ่งถือของจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่นั้น เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด พวกเขาคงจะคิดว่าเธอคงจะลดการป้องกันลงถ้าเป็นแกดเปอร์ ในการแข่งขัน คุณก็สามารถพูดได้ว่าวาเลอรี่นั้นมีอยู่จริง พวกเขาสามารถเข้าใจได้ว่าเหตุผลที่พวกแวมไพร์เริ่มเจรจากับพวกตนเอง ซึ่งพวกเขาปฏิเสธมาจนถึงตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ เพราะแวมไพร์ไม่สามารถจัดการกับวาเลอรี่กับคาออสพีเจตที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเธอ พวกแวมไพร์ได้มาหาพวกอิเซ ในขณะที่ดูถูกพวกเขาด้วย เพราะความเย่อหยิ่งของเหล่าแวมไพร์หรือพวกแวมไพร์ได้วางแผนที่จะใช้ตนเอง และเอาส่วนที่ดีทั้งหมดไปยังสนามรบ มีหลายสิ่งที่อาซาเซลไม่รู้เกี่ยวกับแกดเปอร์ พูดตามตรง เขาสามารถสันนิษฐานได้ว่าผู้หญิงที่เรียกว่าวาเลอรี่นั้น ที่ตัวเขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ มันมีบางอย่างที่เลวร้ายแรงจริงๆ และความวุ่นวายที่ฝ่ายคามิลลาได้ก่อขึ้น ตั้งแต่ที่อาซาเซลมาที่นี่ แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเตเปสอาซาเซลรู้สึกเป็นห่วงลีอาร์ตกับคีบะ อย่างที่เขาได้คิด เขาน่าจะโทรหาอิเซและคนอื่นๆ จากนั้นอาซาเซลก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคนเหล่านี้ คุโรกะกับเลอเฟไม่อยู่ที่นี่ จากนั้นอาซาเซลก็ได้ถามว่า เฮ้วาลี แมวหลายกับแม่มดน้อยไปอยู่ที่ไหน เมื่ออาซาเซลถามออกไป วาลีก็เลยพูดออกมาพลางพยักไหล่ พวกเธออยู่ที่บ้านของเฮียวโดอิเซ พอได้ยินแบบนั้นอาซาเซลก็คิดในใจ หืม นี่มันคืออะไร พร้อมกับพูดแย่เล่นไปว่า นายถูกทิ้ง โธ่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะนายไม่ใส่ใจพวกเธอรู้ไหม อาซาเซลก็พูดติดตลก แต่ว่าวาลีได้พูดตอบกลับมาว่ามันน่าจะใช่ โดยที่ไม่ได้โกรธเคืองอะไร ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใส่ใจอะไร อาซาเซลเขาต้องบอกว่า การขาดความสนใจในผู้หญิงของวาลี่นั้นมันรุนแรงมาก เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆ เขาไม่สนใจเรื่องรักใคร่เลยแม้แต่น้อย ไม่ใช่ว่าเขาเกลียดชังผู้หญิงนะ ถ้าทำอย่างนั้นเขาก็จะไม่มีคุโรกะกับเลอเฟอยู่ในกลุ่มด้วย เขาทำให้อาซาเซลรู้สึกกังวลในทางตรงกันข้ามกับอิเซ จากนั้นบีโคจึงได้เริ่มหัวเราะอย่างกล้าหาญ ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรผู้ว่าการ ทั้งคุโรกะและเลอเฟจะมาหาพวกเราหากว่ามีอะไรเกิดขึ้น นอกจากนี้คุณรู้ไหมว่าพวกเธอบอกว่าการเล่นกับจักรพรรดิมังกรแดงสนุกไหม คุณรู้ไหมว่าพี่ชายของเธอคนนี้รู้สึกปลอดภัย บีโคเขาจ้องมองอย่างมีความหมายไปที่อาเธอร์ จากนั้นอาเธอร์ก็เลยบอกว่า ใช่พูดตามตรง เลอเฟจะปลอดภัย ถ้าฉันทิ้งเธอเอาไว้ข้างกายเขา ฉันคิดว่ามันเป็นการดีสำหรับตัวเธอที่จะกลับไปสู่โลกประจำวัน แม้ว่าเธอจะไม่สามารถกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ แต่เธอก็จะสามารถมีชีวิตที่ใกล้เคียงได้ หากเธออยู่ฝ่ายของจักรพรรดิมังกรแดง ซึ่งมันอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเขตพิเศษที่แม้แต่อดีตผู้ว่าการ ดูเหมือนว่าเขาต้องพิจารณาเรื่องนี้ พออาซาเซลได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้คิดในใจ นั่นเป็นวิธีที่นายตอบเลยหา ให้ตายเถอะ นักดาบคนนี้ไม่มีข้อบกพร่องเลย แต่ก็นั่นแหละ ดูเหมือนว่าชายคนนี้ จะชื่นชอบน้องสาวตัวน้อยของเขา แม้ว่าจะเป็นคนบ้าการต่อสู้เช่นเดียวกันกับวาลี จากนั้นอาซาเซลก็เลยพูดกับอาเธอร์ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครแตะต้องเธอในขณะที่เธออยู่ที่นั่น ยกเว้น อย่างน้อยนายก็ช่วยพิจารณาว่าอิเซ และทุกคนจะปรากฏตัวต่อผู้อื่นอย่างไร มันจะลำบากถ้าพวกเขาถูกจับได้ว่าร่วมมือกับพวกนายอย่างเปิดเผย ว่าแล้วอาเธอร์เองก็พยักหน้าตามคำพูดของอาซาเซล โดยตอบว่าใช่ คุโรกะกับเลอเฟ อยู่ในสถานะที่พักฟรีๆอยู่แล้ว ไอ้เจ้าบ้าอิเซคนนั้น เขาต้องสมัครคนรักอีกสักกี่คนเขาถึงจะมั่นใจ แม้ว่าพวกสาวๆจะมาลุมล้อมตัวของเขา ก่อนที่อิเซจะรู้ตัวก็ตาม บางทีข้างหน้าอาซาเซลก็น่าจะพนันกับเซอร์เซกว่า ผู้ชายคนนั้นจะมีลูกกี่คนในอนาคต เมื่ออาซาเซลได้คิดอย่างนั้น บิโคเองก็ได้หยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเดินทางของเขา มันคือบะหมี่ถ้วย และเจ้าหมอนี่เขาเตรียมเอาไว้โดยที่อาซาเซลไม่ทันสังเกต และเขาได้ถามออกมาในขณะที่เตรียมการ อดีตผู้ว่าการต้องการไข่ สีแดงนั่นตัวสีเขียว หรือว่ายากิโซบะที่มีปริมาณเยอะ เขามีบะหมี่ถ้วยติดตัวอยู่พอสมควร บะหมี่ถ้วยเหล่านี้ทั้งหมดมาจากประเทศญี่ปุ่น แน่นอนว่าบะหมี่ถ้วยในญี่ปุ่นนั้นรสชาติดีที่สุด จากนั้นอาซาเซลก็ได้ตอบว่า ถ้าอย่างนั้นให้ฉันสีเขียวนั่น ฉันชอบโซบะเป็นที่สุด อาซาเซลเขาจะติดไปกับคนพวกนี้ เพราะเขาหิวนิดหน่อย จากนั้นบีโคก็เลยเริ่มหัวเราะอีกครั้ง โอ้โห ดูเหมือนว่าคุณจะคุ้นเคยกับรสชาติของญี่ปุ่นดี วาลี อาเธอร์ พวกนายอยากได้อันไหน พอเห็นแบบนั้นอาซาเซลก็เลยถามออกไป ในขณะที่ดูพวกเขากำลังหยิบบะหมี่ถ้วยโดยไม่ซีเรียสอะไร ฉันไม่เคยคิดเลยว่ากลุ่มของจักรพรรดิมังกรขาวที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ จะมีบะหมี่ถ้วยเป็นอาหารของพวกเขา ตัวของนายทำอาหารไม่เป็นเลยแม้แต่คนเดียวหรอ คำถามของอาซาเซลทำให้บีโคต้องโบกมือของเขาอย่างเกรี้ยวกราด เลอเฟเป็นคนทำมันเอง ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่ อาหารของพวกเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารสำเร็จรูปทันที ฉันชอบบะหมี่ ทั้งวาลีและอาเธอร์ก็ไม่บ่นว่าพวกเขาจะกินอะไร พอรู้แบบนั้นอาซาเซลไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไร หลังจากที่เห็นวาลีที่กำลังเปิดห่อซองบะหมี่สำเร็จรูปอยู่ข้างๆเขา อาเธอร์เองก็ยังบอกด้วยว่า ฉันจะไม่บ่นตราบใดที่ชาดำเป็นชาชั้นหนึ่ง และเตรียมกาน้ำชาของเขาให้พร้อม เฟนริววางบะหมี่ถ้วยเอาไว้ข้างหน้าของตนเองอย่างหยาบคาย ดังนั้นอาซาเซลจึงสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อธิบายไม่ได้ที่มาจากสัตว์ร้ายตัวนี้ แม้ว่าเขาจะตัวเล็กกว่าร่างสัตว์ขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ แต่พวกเราก็รู้ว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานใช่ไหมบะหมี่ถ้วยสำหรับเฟนเร็ว เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์เหล่านี้ อาซาเซลก็เริ่มคิดว่าจักรพรรดิมังกรแดงที่ทานอาหารสามมื้อทุกวัน โดยภรรยาที่รักและคนรักของเขา มันสูงยิ่งกว่าตัวของวาลี ให้ตายเถอะ เจ้าพวกนี้ไม่มีอาการประหม่าเลยแม้แต่น้อย นี่คือดินแดนของแวมไพร์ บางที คนพวกนี้ก็อาจจะไม่ตระหนักว่าตนเองเป็นกลุ่มที่ต้องการ ไม่ พวกเขาคงไม่ทำ คนเหล่านี้เป็นคนงี่เง่า อย่างไรก็ตาม การเดินทางของวาลีเพื่อค้นหาศัตรูที่แข็งแกร่งนั้น เป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่ง อาจารย์เซลไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ monster ที่ถูกกำจัดด้วย อิทธิพลของตัวเองจะมีต่อวาลีนั้นแข็งแกร่งมากเกินไปหรือไม่ เขามีความรู้สึกที่หลากหลายในฐานะคนที่เลี้ยงดูวาลี่มา ถ้าตอนนี้เขาจำได้ คนพวกนี้กำลังจะเลือกใครสักคน ที่จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของอัลเบียน โดยที่มีซุนหงอคงรุ่นแรกแนะนำพวกเขาให้รู้จัก นี่เป็นเรื่องราวที่อาซาเซลได้ยินมาในภายหลัง แต่เป็นคนพวกนี้จริงๆ ก็สำหรับบทที่ 4 ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า